สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่ถนน นราธิวาสราชนครินทร์นะครับ สาทรนะครับ เพื่อมาชมบรรยากาศของถนนนราธิวาสนะครับ ก็สวยงามนะครับ กรุงเทพมหานครครับไปดูไปชมกันเลยนะครับ นะครับเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับเขตสาทรนะครับ ขวามือเป็นช่องรถด่วนนะครับ ของรถเมล์นะครับขสมกนะครับด่วนพิเศษนะครับ บี อาร์ ที นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นขาออกนะครับ ไปพระรามสามนะครับ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ด้านในขวาสุดจะเป็นช่องด่วนพิเศษของรถเมล์นะครับ บี อาร์ ที นะครับ มีลำคลองด้วยนะครับ เขตสาทรนะครับ ถนนนราธิวาส ถือว่าไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ เขตสาทรครับ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ไปพระรามสามครับเส้นนี้นะครับ ริมถนนนราธิวาสนะครับ ราชนครินทร์ก็ บนฟุตบาทนะครับ ก็จะมีถนนเอ่อก็จะมีต้นไม้นะครับเรียงรายกันนะครับ สวยงามมากนะครับ ทำให้ร่มรื่นมากนะครับ นะครับบรรยากาศของถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ มีลำคลองอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้เป็นถนนนราธิวาสขา ออกไปทางพระรามสามนะครับ จากนั้นก็ฝั่งนู้นก็จะมาจากพระรามสามนะครับ เข้ากรุงเทพนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นช่องรถเมล์ด่วนพิเศษนะครับ บี อาร์ ที นะครับ ของกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นช่องจราจรเฉพาะรถเมล์ด่วนนะครับ บรรยากาศสวยงามครับ บนสะพานลอยครับ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ สาทรกรุงเทพนะครับ ฝั่งนี้ก็จะขาเข้ากรุงเทพนะครับ ฝั่งนี้ก็มาจากพระรามสามนะครับ ไม้ร่มรื่นมากนะครับ ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามนะครับ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ทั้งเกาะกลางแล้วก็ฟุตบาทนะครับ มีต้นไม้ร่มรื่นมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีโอกาสมาแถวถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ ก็เลยมีโอกาสนำภาพบรรยากาศของถนนนราธิวาสมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับรถ ที่ผ่านก็จะมีปอสายเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ถนนตลาดถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับถือว่าสวยงามนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ